ทั้งบนทั้งล่างเลยนะ
แม่นเฮ็ดจั่งซั้นล่ะบ่ต้องแยกดอก
บ่ต้องแยก
เนาะบ่บ่แยกเพราะว่างวดนี้แยกยากยาก
ครับบ่ต้องแยกบ่ต้องแยกเขาเจ้าสิ
พระเจ้า
เขาเจ้าสลาดอยู่แล้ว
ไปเล่านะอ่า คนก็สินั่นเอาดอกไปเมืองเอาดอกไว้เนาะมันจับเป็นตัวเราเราก็โอเคตัวเนาะ
ครับผม ครับ
<laughs> บักทั่วดินตัวบักทั่วดินนี่ล่ะอืม
จ้าจ้าปลูกเองเฮ้อซื้อ
ปลูกเองเนาะบ่ทันได้กู้เอาอยู่
โอ้
นะเส้น
เอา
ผม
อืม
ปลูกเองบ่ทันกู้
เก้า
สิได้มาซื้อหมกถั่วดินไปต้มตัวนี้
เก้าหก เก้า
อือของเจ้าคือยาว
จังว่าตัว
ฮะคือเป็นยาวๆหนังสิบหกบ่เจ้า
มันเป็นหนังหนังยาว เป็นหนังยาว
พูดอ่ะ เดี๋ยวสวัสดี เอฟ ซี เพิ่นแหน่
ได้หลายปานใดผมว่า
บ่ซื้อบ่ถือก
บ่ได้ซื้อ
บ่บ่บ่ได้เลย
จ้า
อืม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เช้าวันพุธที่สิบเจ็ด
อืม
กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ เอามื้อนี้มาพบพ้อกัน
ตามนัดตามนัด
ตามนัดแต่เช้าเนาะ
หลังจาก หลังจากเมื่อวานนี่พ่อบางแล้วก็ สมหวัง สมหวังตั้งใจพี่น้อง เอฟ ซี บางคนบางท่านก็สมหวังตั้งใจคือกัน นะครับสี่หกตรงตรงไม่ได้กลับ
ปรากฏว่า อืม
รัฐบาลไทยเมื่อวานนี้
บนอย่างเดียวพร้อม
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียวบ่ต้องกลับ
วงกลมไม่พร้อมนี่อืม
วงกลมสี่เก้าสี่หก
อันนั้นคือรัฐบาลไทย
สี่หกสี่เก้าแล้ววงกลมให้ มานี่นะคะคุณผู้ชมพ่อบางเราก็มีแนวทาง แนวทาง เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้าน คือกันนะคะมาฝากมาตอน เอฟ ซี นะคะเพิ่นบอกว่าถูกมาแล้วสิบเจ็ดงวดติดว่าสันจ้า
คือสิหลายกว่านั้นก็เว้าบ่ได้
สิบเจ็ดงวดติดที่มันนับลงนะนับได้สิบเจ็ดแล้วว่าพอเราเรานี่เฮ็ดเองซื้อเองอยู่แล้วนะคะ
อืม
บัดนี้ทางช่องนี่ก็ได้ยินข่าวคนซาหมดบ้านแตกตึมว่าพ่อบางนี่อุ้ย
เราเห็นมาโดนแล้ว
อืม
ทำมานานแล้วนะ
ทำตั้งแต่อายุ ได้สิบหกปีว่าสั่นจ้าพี่น้อง เดี๋ยวก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางพ่อบาง กะพี่น้อง เอฟ ซี เข้ามาแล้วกับฝากในเด้อจากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ผู้เข้ามาใหม่ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อสิได้บ่พลาดตัวเลขดีๆเด็ดๆจากทางช่องนะคะ หลังจากที่เฮารวยรัฐบาลไทยกันแล้วเฮามาต่อด้วย
ตำลาว
ตำลาวนะคะพี่น้อง
เพื่อนบ้านเมื่อนี้นะครับ ตำลาวเมื่อ
งานน่าจะตามพ่อ พ่อไทยจ้าว่าสัน
อืม
อืมเอาไปพี่น้องไปฟังเลยแล้วก็
อ่ะมาบ้านนี้คุณพ่อมันเรานั่งรอแล้วนะครับผม
แล้วว่าเราเตรียมไว้ให้แล้ว
เป็นหนังยาวจักหน่อยเด้อนะครับ เอาสวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อบางสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพ่อบางครับผม
พ่อกันอีกแล้ว
เออ พ้อกันอีกแล้ว
อืม
จ้านี่ละ
วันนี้จะเป็น
ขึ้นห้านขึ้นเวทีงวดแรกปรากฏว่า ค่ะ
ตำลาวบัดนี้ตำลาวเนาะ
จ้า
ตำเล่า
หลังจากที่มื้อวานนี้ก็ผ่านไปบัดนี้เราก็สิมาได้มาเมือง
อ่ะบอกแห้งๆเด้อพ่อบางเด้อ
ลาวบัดนี้ ว่ามันสิเป็นจั่งใดแต่ก็ตามสถิติของมันก็ ก็คือ ก็เข้าดีอยู่ก็โอเคอยู่
เดินดีเดินดีตลอดมันวะ
ถือว่าโอเคมากๆล่ะไป
ครับผม
แต่ว่างวดนี้ก็เรามาตามต่อ
อืม
ไปทางเงา
แล้วบัดนี้สิ งวดนี้สิได้ตัด ตัดเอาแล้วบ่เอาเบิดเบิดดอกเพราะว่ามันมันสิหลายโพด
ครับผม ครับดีแล้วพ่อ
ถ้ามันเป็นคันมันหลายมันก็เราจะติดตามจั่งใดเนาะเอาเอาแบบเข้มๆโลดเนาะ
ครับเอาปัด ครับ
ค่ะ
อ่ะอ่าเพราะว่าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดไว้แล้วเดะ มันเฮ็ด เฮ็ดง่ายๆ
บอกพ่อบางเมื่อวานนี่ว่าเตรียมไว้ถ่าในเด้อว่าสั่นแฟนๆเล่าวเพิ่นก็หลายอยู่
อ่า นะฮะอ่าหาผู้อยาก เบิ่งอันอันนี้ว่าหวยลาวเนาะ
จ้า
ครับ
บัดนี้ เพิ่นก็สิได้เขียนลงให้
เอาแม่รัดเขียนตามคำบอกให้พอเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ผ่าน
อืม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืม
เดี๋ยวคอยหาสมุดปากกาเขาก่อนเด้อ
ได้ละ
เอฟ ซี ก็เตรียมสมุดปากกาถ้าเขียนพร้อมกัน
เตรียม เขียนพร้อมกันเนาะ
เราบ่เว้าหลายใหญ่ห่างเด้
บ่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 ได้เว้าหลายปานใด <laughs> อืมเพราะว่ามื้อแลงนี่
<laughs>
มื้อแลงนี่ล่ะเนาะ
ครับเบอร์แรกนี่แล้ววันที่สิบเจ็ดนี่ด้วยกัน
อ่ามื้อแลง มื้อแลงวันที่สิบเจ็ด
นะครับค่าน้ำ
วันที่สิบเจ็ดนะหนึ่งสองสามสี่
ค่าปลาทู
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้ข่อยมีแต่ปาก
โอ้ยหน้าจอผมคือเป็นเงาๆเนาะพี่น้อง
ข่อยมีแต่ปากกาแดงค่อยฮะ
ยาวว่ะ เอ้าปากกานี่ก็มีอยู่
กระแดงก็เขียนรถ
เอาเดี๋ยวก่อน
เราบ่หลายตัวดอก
หนึ่งสองสาม สี่ห้า หก เจ็ดแปด เจ็ดแปดแปดคู่ แปดคู่ก็คือแปด ก็อยู่ในนี้แต่ว่า
ทั้งหมดทั้งมวลเมื่อนี้พ่อบางสิให้ เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี จักคู่พ่อ
สิให้แปดคู่
แปดคู่
แม่น
ครับสองตัวทดสองตัวอย่างเดียว
เรา สองตัวอย่างเดียว
โอเค
แต่ไปเน้นก็ได้คือเน้นบนล่ะงวดนี้เน้นบนแต่ว่าเราก็เอาลงล่างไปนำกันกันไว้นำนะแต่ว่าคือมันเป็น สิเน้นบนล่ะงวดนี้สิเน้นบนหลายกว่า
ครับผม เน้นบนแปดคู่เนาะ
เน้นบนเลยก็ได้ว่าซั่นไป
ครับ
<laughs> เนาะเน้นบนเลยก็ได้แต่ว่าก็คือบ่เพื่อว่าบ่บ่เป็นการประมาทเราก็ มันมันบ่หลายตัวดอก
ครับ
หรือว่าผู้ที่อยากคัดออกเราก็ เราก็คัดออกที่ว่าตัวเราบ่มักจั่งซี้อะเนาะหรือว่ามันเป็นตัวเก่าเดิมๆจั่งซี้เราก็คัดออกได้
ครับผม ครับ
เดี๋ยวให้พ่อบางเราเฮ็ดให้ก่อน ให้เราคัดให้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดตัวนี้
หน้าจอพอให้ห้าคือเป็นเงาๆเนาะพี่น้องขอไฟเด้อครับ
สอง
เอาเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องด้วยกดติดตามไว้เลยนะครับ
พ่อบาง งวดแรก
สอง
ก็แหกด้วยเลย แม่นสมคำล่ำลือ
บนล่าง เอาบาดนี้เจ็ด
อ่ะ แม่รัด
ได้ระบอพ่อบาง
อ่าน
แมนแมน
เดี๋ยวอ่านแห้งๆด้วยค่ะ
เจ็ดหก
เจ็ดหกมีจะคู่ค่ะ
เจ็ดเก้า
ตัวได้ก็พออ่านไหมเริ่ม
เอาไหมเนาะ
ครับ
เจ็ดหกเจ็ดเก้า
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 เก้าเก้า
เก้าเก้า
หกหก
หกหก
เก้าแปด
เก้าแปด
หกเก้า
หกเก้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก สองหก
สองหก
สองเก้าเช่นนั้นนะ
สองเก้า
โอเคครับนี่ตัวนี้มีแปดคู่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ครับแปดคู่
บัดนี้เขาไปคัดเอา
เออเอาบาทนี่
ไปเอา
ตัวเน้นบาทนี่พอ
ไปคัดเอาบนล่างตัวนี้มันเนาะ
จ้า
ตัวนี้นี่เด่นไปที่ หกเก้า
หกเก้า
เด่นไปที่หกเก้า เด่นไปที่เจ็ดหก เจ็ดเก้า สามคู่
เจ็ดหกเจ็ดเก้า
ครับ เจ็ดหกเจ็ดเก้าหกเก้า
เจ็ดหกเจ็ดเก้าหกเก้า
สามคู่เด้อตัวนี้
อืม
คู่เน้นคู่สุดลงทุนหน่อยมีตัวใดก็พอ
ชุดวงกลมชุดเน้นไหมจ้า
ตัวเน้นตัวลงทุน
ชุดงบหน่อยชุดงบหน่อย
ตัวตัวคนงบหน่อย
ตัว ตัวตัวนี้นี่เจ็ดหกเจ็ดเก้าหกเก้า
นี่งบหน่อย
งบหน่อย
เจ็ดหกเจ็ดเก้าหกเก้า
ครับ
แมน
งบหน่อยงบหน่อย
นี่แหละถ้าพอออกเป่า
ครับเป่าก็ไปติดหกหกเก้าเก้าอยู่แล้ว
เอาแล้วกับมีอยู่ในจำนวนอยู่
เบอร์โทร
โทรเบอร์โทรเบอร์โทรเนี่ยพอ
นี่แหละ โอ้เบอร์โทรเนาะโอ้ยลืมเนาะ
ลงเบอร์โทรให้พอก่อน
หาเขาเจ้าถามมาหลายพวกมัน
ครับ
เตี้ย
บ่บ่ได้บอกเพิ่น เบอร์โทรศูนย์แปดเก้า
เอา เบอร์โทร
สองเจ็ดหก
ศูนย์ยังกว่าจ้า
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า สองเจ็ดหก ห้าหก หนึ่งแปด
ห้าหกหนึ่งแปด
แมน
เสียงรถก็มาพอดี
ทางเอ่อเพิ่นว่า
พระเจ้าทำงาน
ช่องได้บ่ว่า สิมาอยู่ว่าซั่นว่า เพิ่นว่าสิมาอยู่
เดี๋ยวก็มาน้ำก้นกันมานะครับ
เพราะว่านัดรวมๆกันว่าวันวันวันที่สิบเก้า
โอ้จ้ะ
มันเนาะวันที่สิบเก้าเอาวันที่สิบเก้าเราจั่งเราแม่น
วันที่สิบเก้าพ่อจะปล่อยรัฐบาลไทย อ๋อ
ครับ
วันที่สิบเก้าเด้อจ้าพี่น้องพอบางแล้วจะได้ปล่อยรัฐบาลไทยให้นะคะ แต่ว่าในมือนี้ในคลิปนี้เฮาเอาไป ค่ากับข้าวไล่บ้านก่อนเนาะพอพอบางเนาะ
ครับครับ
จ้ะ นี่เอาเบิ่งดูปากกากระแดงจึ้งครึ่งค่ะพี่น้อง
นี่แหล้วมันคักหลาย
ไปไปธุระธุระของกา
เออนี่อะ
ก็เลยมาแวะเล่าชัดบ่น้อบาดนี้พอยห้าเจ้ามาเบิ่งกล้องเจ้าดู
พี่น้องได้เบิ่ง อันนี้ตำลาวเรา มื้อแลงนี่ล่ะสองทุ่มกว่าๆเนี่ย มันโชค
พอยห้ามาเบิ่งกล้องเจ้าดูมันคือเงา เห็นบ่จ้าเห็นบ่ พูดอ่ะ มันมันมันปากกาแดง
ปากกาแดงมาเลยนั่นว่ะ
มันมันมันอยากบ่ชัดปานสีน้ำเงินปานไหน เอาตัวเด่นเน้นหนักตัวใดก็พ่อบาง
อ่าตัวเด่นคือเจ็ดเก้าเจ็ดหก อ่าแล้วก็หกเก้า สามสามตัวเอ่อสามชุดนี่แหละ ตัวเด่นมันเลยเนี่ย
ค่ะ เอาพ่อบางฝากเบอร์ฝากเบอร์โทร
อ่านอกนั้น เออเบอร์โทรกับฝากไว้ยังนั่นนะครับศูนย์แปดเก้าสองเจ็ดหกห้าหกหนึ่งแปดอันนี้ก็อยู่หน้า นี่แหละหน้าจอนี่
อ่าเอาแคปหน้าจอเด้อค่ะ แคปไปขยายเบิ้งเอานะครับ
แคป ไป
เบอร์โทรพ่อบาง ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด หก ห้า หก หนึ่ง แปด นะคะ
ครับหามีผู้ผู้โชคผู้หมานกะ
หาอยากสอบถามเรื่องนี่ละแนวทาง
ถ้าผู้จบผู้มาถ้าผู้อยากสิถามข้อมูลอันใดต่างๆก็
จ้า
ก็จั่งโทรถามเข้ามาได้
ปรับกล้องแนวสั่นเอฟ
ปรับกล้องบ่ได้
ซี ว่า
<laughs> พี่น้อง
เออบัดนี้กล้องก็ส่งสิหน้าคนหน้ายาวเท่าใดก็แฮ่งสิยาวตื่มนั่นล่ะเนาะ
<laughs>
รออยู่รออยู่
รออยู่ดอกพ่อ
เอาตำราวันนี้นะคะ วันที่สิบเจ็ดกันยาหกแปดนะคะ พี่น้องคะ
อ่ะ
พ่อบางพ่อบางนะคะ
ลองเบิ่ง ก็ตัวเน้นๆมันก็คืออยู่ในวงกลมอ่าแล้วเราก็มองไปส่วนมากบ่ได้กลับเด้อบ่ได้กลับ
บ่ได้กลับบ่ต้องกลับเป็นบ่
บ่ บ่ได้กลับครับนี่บ่ได้กลับ
อืมเฮ้ย เอฟ ซี บ่คักหมกคั่กใจ
เอ อหรือว่าผู้ที่บ่คักใจก็ ก็คัดเอาไปกลับ
กลับไป
ไปนำ
อืม
เราก็บนล่างนำนั่นล่ะ
จ้ะ
อันนั้นก็มีชุดนี้บนล่างพร้อมเด้อ แต่ว่าคือเน้นๆว่าบ่บ่บ่ต้องกลับมันดอก
แต่
ไม่ต้องกลับไหมล่ะพ่อ
ครับก็ตามคู่ตรงๆนี่ล่ะ
ครับ
อ่ะ ที่ปกติแล้วมันก็บ่บ่ค่อยได้กลับบ่ได้กลับมันนะน้อยๆอีหลีที่ว่ามันสิได้ออกเป็น
ค่ะ
คืองวดที่แล้วน่ะมันออกกลับอีหลีเดะ
ครับ
จ้ะ
แต่แต่งวดนี้คือสิคือสิบ่กลับดอกงวดนี้ก็คือสิตรงๆอยู่
ครับ
คาดว่าดอกว่า
ค่ะ
อ่าผู้ผู้อยากกลับก็กลับไปนำเราก็บ่ได้ไป ลงทุนหลายอิหยังมากมายดอกเนาะ
ครับ
อย่าไป อันนั้นมันคักหลาย คือว่าล่ะ
อ่ะไม่ต้องกลับตำลาวพ่อบางวันนี้นะครับ ตัวเน้นคือตัววงกลมแม่นบ่พ่อ
ครับ งามคือหยังนี่เด้เลย
ค่ะ
อืม
แดงเกลืองเครื่อง
งาม
งามงาม
พ่อบางพ่อบางสิจัดบ่เมื่อนี่
จัดตัว
จัดตัวเด้
ครับครับครับจัด
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง เอฟ ซี ลงเวทีก่อน
มีสายเข้ามาถอยห้าก็ได้ เอาบางแล้วเฮ็ดเองซื้อเองอยู่แล้วนะคะ
คิดเองซื้อเองครับ มันจังท่านใจเจ้าของแต่ไปทานน้ำผู้อื่นโอ้ยยากนี่ยังเลย
ทำเองซื้อเอง แต่ว่าก็ถูกมาแล้วจักงวดก็พ่อบาง
อันนี้ถึงมาแล้วสิบสิบเจ็ดงวดเลยสิบเจ็ดถึงสิบแปดงวดนี่ละ
นั่นคือจนนับลงอีหลียังมา
แต่ว่าบ่ให้เป็นแบบ